สวัสดีวันฝนตกนะคะ วันนี้อยู่ที่ อยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่ป่า เข้าป่าหาหน่อไม้วันฝนตก ไปตึกสะดุ้งแล้วมันบ่หมาน ก็จะมาเอาหน่อไม้นี่แหละค่ะไปต้ม เราไม่เอาหน่อไม้ไปเอ็ดหน่อไม้หน่อไม้ดองพร้อมกันหน่อไม้ส้ม บ้านเฮาฮ้องว่าหน่อไม้ส้ม หน่อไม้หน่อใหญ่มาก ที่ริมห้วยประสาน ที่พามาคราวก่อนนะคะ ที่ตาสิง งัดทั้งงัดขุดเอานะนะคะ มาดูวันนี้นะคะ เทนเทนเทน นี่ค่ะเบื้องความใหญ่ อันนั้นฟันเอาแล้วนะคะนะ เนี่ย จะเอาไปทำหน่อไม้ดอง ชื่อของเขาคือกิมซุง หน่อไม้กิมซุง นี่ค่ะน้ำห้วยประสานหลาย น้ำเยอะ พอยายสิงย่อสะดุงอยู่ตือคุณค่ะ ตึกสะดุงอยู่ข้างล่าง อันนี้ยาวแล้วนะคะ อันนั้น อันนั้นเขายาวแล้วเอาไว้ก่อน เอาซอง เอาสองอันค่ะ อันนี้อันนึงจะเอาไปทำหน่อไม้ส้ม แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ฟันเอาละ อันนี้เอาไว้ เนี่ยค่ะ มาดู มาดูความใหญ่ นี่นะ ริมห้วย ริมห้วยป่าสาร นี่ค่ะหน่อที่ฟันเอานะนะคะนั่นนะ หยุดแล้วนะคะ ช่วงบ่ายๆ แต่ว่าคืนนี้นี่แม่แหลมว่าน่าจะตกมาอีกอยู่ ไปตึกสะดุ้งแล้วมีหมานค่ะ เอ็ดบาบไม่หื้นค่ะคู่มือนี้ คือเราไปนี่น้ำมันใสละ คนที่เขาไปตั้งแต่เช้าๆนะเขาได้เยอะอยู่นะคะ ได้หลาย บางคนก็ได้ประมาณสี่ห้าโลคุณละค่ะป่า ปลาตัวเท่าสองนิ้วสามนิ้วเนี่ย พ่อยายสิงห์นะได้ปลาคอตัวหนึ่ง ปลาคอสองตัว ปลาขอปลาช่อนนะคะสองตัว อยู่ข้างล่าง แต่แม่แหลมขึ้นมาเอาหน่อไม้ จะเอาไปต้มด้วยนะคะ แล้วก็จะเอาไปทำหน่อไม้ส้ม นี่ค่ะหน่อนี้ ตะปุตะปิ อุมุอิมิ เนี่ยค่ะ หน่อเล็กๆนี่จะเอาไปต้มนะคะ เอาไปต้ม หน่อใหญ่ๆนะจะเอาไปทำหน่อไม้ส้ม นี่ค่ะ เรามีหลายพันธุ์สำหรับหน่อไม้ นี่ค่ะ น้ำห้วยประสาน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะสำบายดีวันฝนตก สวัสดีค่ะ